วันนี้พี่การได้รวบรวมนะคะ ขนม ห้า ชนิดนะที่พวกเราสามารถทานได้นะคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องคุมโปรตีนนะคะ แต่รู้สึกว่าอยากได้พลังงานนะคะ พี่การแนะนำเลยขนมในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำจากแป้งปลอดโปรตีนนะคะ คือสามารถที่จะให้พลังงานและไม่เพิ่มโปรตีน คือไม่เพิ่มภาระงานให้กับไตนะคะ มีอะไรบ้างนะมาดูกันเลยค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะก็คือสลิมนั่นเองนะคะ ในส่วนของสลิมเนี่ยทำจากแป้งมันนะคะ หรือบางเจ้าก็คือทำจากวุ้นเส้นสดนะคะ แต่ในส่วนของน้ำเชื่อมเนี่ยพี่การฝากไว้นิดนึงก็คือมันมีส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ ซึ่งมีฟอสฟอรัสอยู่ทานได้แต่ว่าอย่าทานน้ำเชื่อมเยอะนะคะ ขนมชนิดที่สองก็คือสาคูกวนนะคะ ปลอดโปรตีนด้วยนะคะ และอันที่สามก็คือลอดช่องนะคะ อาจจะเป็นลอดช่องสิงคโปร์นะคะ อันนี้อย่าให้หวานจัดนะคะทุกคน อันที่สี่เฉาก๊วยค่ะ สามารถทานได้อีกเช่นเดียวกัน และขนมชนิดที่ห้านะคะ ก็คือขนมชั้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือห้าขนมที่คนไข้ไตสามารถทานได้และก็ปลอดภัยในไตทุกระยะ